วิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก เรื่อง อาหารและสารอาหาร อาหารและสารอาหาร อาหารหมายถึง สิ่งที่รับประทานเข้าไปแล้ว ก่อให้เกิดประโยชน์ ทำให้ร่างกายเจริญเติบโต ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย สารอาหาร คือ องค์ประกอบทางเคมีในอาหารที่ร่างกายเรานำไปใช้ประโยชน์ ประเภทของสารอาหาร สารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายของเรามีอยู่หกชนิดด้วยกัน ได้แก่ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน วิตามิน แร่ธาตุ และน้ำ โดยสารอาหารต่างๆเหล่านี้ได้มาจากกระบวนการย่อยอาหารที่เรากินเข้าไปทุกมื้อ ซึ่งสารอาหารแต่ละชนิดก็มีที่มาและคุณประโยชน์แตกต่างกันไป สารอาหารชนิดที่หนึ่งคือ โปรตีน แหล่งอาหารประเภทโปรตีนที่ได้จากเนื้อสัตว์ได้แก่ เนื้อ นม ไข่ และประเภทโปรตีนที่ได้จากพืชได้แก่ ถั่วเมล็ดแห้งต่างๆ เช่น ถั่วเขียว ถั่วแดง ถั่วเหลือง ถั่วลิสง รวมทั้งผลิตภัณฑ์อย่างเต้าหู้ เต้าเจี้ยว ก็มีโปรตีนเหมือนกัน โปรตีนมีความสำคัญต่อร่างกายของเรามาก เพราะโปรตีนเป็นสารอาหารหลักที่ทำให้ร่างกายเจริญเติบโต และช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ นอกจากนี้โปรตีนยังเป็นแหล่งพลังงานให้แก่ร่างกาย รวมทั้งสร้างน้ำย่อย ฮอร์โมน และสร้างภูมิคุ้มกันโรค สารอาหารชนิดที่สองคือ คาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตเป็นสารอาหารที่พบมากในข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก และมัน หากเราต้องการใช้พลังงานมากๆ เพื่อทำกิจกรรม เราควรบริโภคอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตเยอะ เพราะคาร์โบไฮเดรตเป็นอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกาย และหากร่างกายเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตไม่หมด ก็จะเปลี่ยนสภาพคาร์โบไฮเดรตเป็นพลังงานสำรอง ซึ่งจะเก็บสะสมไว้ตามเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกาย นอกจากนี้ คาร์โบไฮเดรตยังเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของตับ ซึ่งเป็นอวัยวะหลักของร่างกายในการขจัดสารพิษในเลือด สารอาหารชนิดที่สามคือไขมัน ไขมันสามารถสกัดได้จากสัตว์และพืช ไขมันที่ได้จากสัตว์เช่น น้ำมันหมู น้ำมันปลา เนย ส่วนไขมันที่ได้จากพืช เช่น น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันดอกทานตะวัน น้ำมันงา น้ำมันมะกอก และน้ำมันปาล์ม หากเรารับประทานไขมันมากๆ จะทำให้เป็นโรคอ้วน แต่ถ้าเรารับประทานไขมันที่เหมาะสม จะทำให้เกิดประโยชน์มากกว่าโทษ เพราะไขมันเป็นสารอาหารที่ให้ความอบอุ่น และให้พลังงานแก่ร่างกาย อีกทั้งยังเป็นตัวช่วยละลายวิตามินเอ วิตามินดี วิตามินอี วิตามินเค อีกด้วย สารอาหารชนิดที่สี่คือ วิตามิน มักจะพบในผักและผลไม้ ซึ่งวิตามินจะสามารถช่วยป้องกันโรคได้ นอกจากนี้ วิตามินยังจะช่วยรักษาระบบการทำงานต่างๆของร่างกายให้ทำงานได้ตามปกติ เราสามารถแบ่งวิตามินได้สองพวกใหญ่ๆคือ วิตามินที่ละลายในน้ำ ได้แก่ วิตามินบี วิตามินซี วิตามินที่ละลายในไขมัน ได้แก่ วิตามินเอ วิตามินดี วิตามินอี วิตามินเค วิตามินที่ละลายในน้ำ ได้แก่วิตามินบี ซึ่งพบมากในผัก ผลไม้ ไข่ นม ตับ ข้าวซ้อมมือ ถั่วเหลือง เนื้อสัตว์ ปลา และเมล็ดธัญพืช วิตามินบีนี้ช่วยป้องกันโรคเหน็บชาได้ วิตามินที่ละลายในน้ำชนิดต่อมาคือวิตามินซี ซึ่งพบมากในผลไม้ตระกูลส้ม หอมหัวใหญ่ กะหล่ำปี คะน้า มะละกอ วิตามินซีสามารถป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน และโรคหวัด วิตามินที่ละลายในไขมันได้แก่วิตามินเอ จะพบมากในนม เนย ไข่ ตับ มะเขือเทศ ปลา ฟักทอง วิตามินชนิดนี้ช่วยในการเจริญเติบโต บำรุงสายตา และผิวหนัง วิตามินที่ละลายในไขมันชนิดต่อมาคือวิตามินดี จะพบมากในนม ไข่ และน้ำมันตับปลา ซึ่งวิตามินชนิดนี้จะช่วยทำให้กระดูกและฟันแข็งแรง และยังช่วยในการดูดซึมแคลเซียมและฟอสฟอรัส วิตามินชนิดต่อมาที่ละลายในไขมันคือวิตามินอี ซึ่งจะพบมากในตับ พืชใบเขียว ถั่วลิสง และไขมันจากพืชเช่น ข้าวโพด ดอกคำฝอย วิตามินชนิดนี้ทำให้เม็ดเลือดแดงแข็งแรง ป้องกันการเป็นหมัน และช่วยลดคอเลสเตอรอล วิตามินชนิดสุดท้ายที่ละลายในไขมันคือวิตามินเค จะพบมากในพืชใบเขียว กะหล่ำปี และตับ วิตามินชนิดนี้มีส่วนช่วยในการแข็งตัวของเลือดเมื่อเกิดบาดแผล สารอาหารชนิดที่ห้าคือแร่ธาตุ แร่ธาตุคือสารอาหารที่อยู่ในอาหารหลายชนิด ตัวอย่างเช่น แคลเซียม เหล็ก ไอโอดีน และโซเดียม แคลเซียม จะพบมากในนม สัตว์เล็กๆที่กินได้ทั้งตัว เช่น ปลาและกุ้ง ไข่แดง ถั่วเมล็ดแห้ง ผักบุ้ง ตำลึง ประโยชน์ของแคลเซียมจะช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง ธาตุเหล็กจะพบมากในตับ หัวใจ เลือด เนื้อวัว และไข่แดง ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของเม็ดเลือด ธาตุไอโอดีนจะพบมากในอาหารทะเล ซึ่งช่วยป้องกันโรคคอพอก และยังช่วยควบคุมร่างกายให้เจริญเติบโตตามปกติ โซเดียมจะช่วยควบคุมระบบขับถ่ายของเสียให้ทำงานเป็นปกติ โซเดียมจะพบมากในเกลืออาหารต่างๆ ที่มีส่วนผสมของเกลือ เช่น น้ำปลา กะปิ ไข่เค็ม นม เนยแข็ง ไข่ สารอาหารชนิดสุดท้ายคือน้ำ น้ำเป็นสารอาหารที่มีความสำคัญมาก เพราะน้ำเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในเซลล์ของร่างกาย และเป็นตัวช่วยในการลำเลียงออกซิเจนและสารอาหารต่างๆในร่างกาย รวมถึงควบคุมอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่ นอกจากนี้ น้ำยังช่วยในการขับของเสียและกากอาหารออกจากร่างกาย สุดท้าย น้ำยังเป็นตัวควบคุมระบบการทำงานของร่างกายให้ทำงานเป็นปกติ ร่างกายของคนเรามีน้ำเป็นองค์ประกอบ สองในสามส่วน ดังนั้น คนเราควรดื่มน้ำอย่างน้อยประมาณ สอง ลิตร หรือวันละ แปดถึงสิบ แก้ว สรุป สารอาหารคือสารเคมีต่างๆ ที่ประกอบอยู่ในอาหาร สารอาหารที่ร่างกายต้องการแบ่งออกเป็น หก ประเภท คือ คาร์โบไฮเดรต ไขมัน โปรตีน วิตามิน แร่ธาตุ และน้ำ